ไม่มาไม่ได้แล้วคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นริมบึงแก่นนครที่มุมถ่ายรูปเยอะมากๆ วันนี้พามา Kyoto Shi Cafe สาขาขอนแก่นค่ะ จะบอกว่าที่นี่เป็นสาขาแรกในภาคอีสานเลยนะคะ พอเข้ามาในตัวร้านเนี่ยก็จะให้ความรู้สึก homey มากๆเลยค่ะ ที่นั่งในร้านก็มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งจิ๋วๆ หรือว่าจะนั่งแบบเป็น private ส่วนตัวแบบนี้ ตรงนี้น่านั่งมากๆเลยค่ะ เมนูแนะนำของเขาจะเป็นโดนัทหน้ากรอบแล้วก็เป็น mango cream ตัวนี้เลยค่ะ จะบอกว่ามีแค่หน้าร้อนนี้เท่านั้น ส่วนเมนูเครื่องดื่มที่เราสั่งมาจะเป็นชานมไต้หวันตัวนี้ค่ะ แล้วก็มีโกโก้พรีเมียมแล้วก็มัทฉะลาเต้ด้วยค่ะ ใครที่ชอบหวานน้อยถูกใจร้านนี้แน่นอนค่ะ โดนัทเขาก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ ที่เราสั่งจะเป็นโดนัทช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ครีมแล้วก็โดนัทคลาสสิกค่ะ คลาสสิกนี่แบบแนะนำมากๆเลยอะทุกคน เมนูไอศกรีมคลายร้อนเขาก็มีนะคะ ตัวนี้จะเป็น soft cream มัทฉะแล้วก็ฮอกไกโด milk ให้ความรู้สึกเหมือนเรากินนมเม็ดตอนเด็กเลยค่ะ ร้านเขาจะตั้งอยู่ที่ริมบึงแก่นนครหลังวัดหนองแวงเลยนะคะ ไปกัน